เอาแล้วคันนึงนี่หลังเวทีนี่หลังเวทีนี่ยางไปหลังเวทีนี่เห็นเลย มันล้มอ่ะ
คู่นี้แฟนมวยรู้จักกันดีทั้งคู่ ไม่ว่าจะเป็นเอ็กต้าศิษย์ป๋าโอก็ดีแดงน้ำเงิน ฉมวกเพชร
คืออยู่ครับคืออยู่
96 ปีนัง
ใหญ่บ่จะว่าจะมือสี่
ง่าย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 กว่าอยู่
ปล่อยใหญ่ซ้ำนี่ แล้วยกหาใหญ่กว่านี้บ่ใหญ่กว่าเขาเยอะเขาน่ะ ไปเรื่อยตาไปเรื่อย ตาตาไปเรื่อยตา ถีบตีนหนาไปเรื่อยไปเรื่อย ไปเรื่อยไปเรื่อยตัดจังหวะไปเรื่อยตัดจังหวะไปเรื่อยเลย
ยกแรกของผู้นำรายการนี้ไม่ธรรมดานะครับ ตลาดหลักทรัพย์
การนะการนะการนะ
ซื้อขายกันแล้วไอ้ก้าฉมวกเพชร
ทำลายจังหวะทำลายจังหวะไปเรื่อย
เรื่อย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 จังหวะจังหวะ
เอาละนี่ยกแรกนี่ตลาดหลักทรัพย์ เริ่มเปิดซื้อขายกันทั้งสองฝ่ายเลยนะครับ ลงทุนกันแล้วครับลงทุนกันแล้ว
เออนั่นละ นั่นละนั่นละ เรื่อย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 
ครับลงทุนได้เลยนะครับยังเหลืออีกสองคู่นะครับยังเหลือสองคู่
จังหวะตาจังหวะจังหวะ
สนุกครับ คู่ต่อ
ลูกจังหวะลูกจังหวะตาใจเย็นใจเย็น
หมดยกที่หนึ่ง
โอเคโอเคโอเค
และคู่ต่อไปซุปเปอร์ท็อป อเอกชัยนะครับ
ปิดก่อนบ่ ปิดตัวนี้บ่
ลุงชัยสอเจริญ ของคู่เอกก็ดีครับ แดงเอ็กเก้าสิบปาโอน้ำเงินฉมวกเพชร96ปีนัง
กดแล้วกดแล้วนี่ว่าเออมันเดินแล้วเห็นบ่
เอาแล้วแม่จังหวะกลองไม่รู้เอ้ยแม่มันน่าจะออกให้นอนเนาะทั้งคู่นะลูก ตีกลองมันก็เกิน แม่ต้องมันต้องเขาได้สวย มาหมวกเพชร แอดก้าอย่างนี้แม่ เอาซ้ายลูกนี้โดน ใส่กางเกงอีมูทั้งคู่นะครับแดงและน้ำเงิน ฉมวกเพชรขวาลูกนี้ใช้ผล
ดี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 
แอดก้าก็พิถีพิถันขึ้น หลังจากโดนเท้าขวาลำตัวไปครั้งหนึ่ง ขวาของฉมวกเพชรไม่โดน
หน้าตาหน้าหน้าหน้า
เอาละแอดก้ามัดซ้ายบ้างใกล้ๆลูกคู่เอกลูกคู่เอกคู่เอก ผู้จัดการแลอยู่ลูก ผู้จัดการแลอยู่ลูก ถูกออกถูกใจเดี๋ยวท่านมอบรางวัลนะ ดีที่สุด
เพิ่มนั่นล่ะ
เอาแล้วเรื่องรางวัลอย่างนี้แม่
ดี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 
ผู้จัดการบอกว่าคู่นี้
ดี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 
หมดยกพอดี เปิดครับ อเนกชัย ครับรุ่งชัยสเจริญนะครับที่ต่อไปที่12นะครับ13ช้างทอง
หน้ามันเปิดตีหน้ามันเลยหน้ามันเปิดนะ โอเคโอเคโอเค หน้าเปิดต่อยหน้ามันเลย
ยกที่3ลูกคู่เอก แดงเอ็กก้าลูก น้ำเงินจมูกเพชรไอ้หนู ยกที่3แล้วคู่เอกด้วยลูก เอาละพี่น้องสนุกอย่างนี้เอ็กก้าบอกก็ต้องออกอาวุธเนี่ย เราว่า อย่าบอกเพชรนี่ทำให้ผม เจ็บมาหลายดอกแล้ว เอาละเริ่มแล้วเริ่ม แม่ซ้ายหน้ายันไว้ เอาจมูกเพชร
นั่นล่ะ เก๊เข้าไป
ซ้ายออกแล้ว
นวดมันไป
เอา เอ็กก้าขวาอีกครั้งหนึ่ง
บอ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 
ขยับตีขวา จะบอกเพชรขวาโค้งซ้ายไว้
นั่นล่ะ
กล้าทำอะไรไม่ถนัด
นั่นล่ะนั่นล่ะ
เอาแล้ววงใน เอา
พอได้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ตีเอ็กซ์ตี
เข้าด้านล่างด้านล่างด้านล่างเอาคืนเอาคืน
ลูกนี้
คืน
ติดเชือกกรรมการแยกออกมา เอาได้เข้ามา
ต่อยไป ด้านล่างด้านล่าง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
เชียร์เลยครับเชียร์
สมองสมอง โอ้ไปยังคืนคืน คืนคืน สมองสมอง จะว่าดีกว่าจะว่าดีกว่า จะว่าดีกว่าจะว่าดีกว่าจะว่าดีกว่า เอาคืนเอาคืนเอาคืน เอาคืน เอาคืน นั่นละนั่นละ นั่นละ นั่นละ นั่นละกานั่นละกา จังว่าเอาดีแล้วจังว่าดีแล้ว อย่าไปเล่งอย่าไปเล่งอย่าไปเล่ง ใจเย็นใจเย็น จังหวะจังหวะ
เอาละสมราคาหมดยกที่สองไปคู่เอกโอ้
เอ อ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ย
จังหวะต้องมาก่อนด้วย
สมุทรเพชรลูกยกที่สี่
เอาคุยเอกเอาคุยเอกคุยเอก
หนีไม่ได้ถอยไม่ได้นะลูกทั้งคู่นะ
ยกสี่แล้วตายกสี่แล้วใจเย็นใจเย็น
เข็มขัดจะได้คาด เป็นเกียรติประดับค่ายเป็นเกียรติกับตัวเราด้วย ยกที่สี่
ประกบไป นั่นละตานั่นละตานั่นละตาจังหวะตาจังหวะตา
เอาเริ่มดังแล้ว
เรียก ตา เอตาดี ตบไป ตบไปตบไปเรื่อย ตบไปเรื่อยตา
จะมาตี
นั่นละตานั่นละตา เข้าเข้าลูกนี้เข้าลูกนี้เข้าลูกนี้เข้า เข้าลูกเข้านี่เข้า เน้นลูกเน้นเน้น ลูกเน้น
เอา
ตบคืน
ตีซ้าย
ตบคืนอีกลูกตา
ตามตัวแทง
ตบ
ขวางซ้ายไว้ เอาแล้ว
ตบคืนอีกตา
โอ้โห ต่างคนต่างแทงต่างคนต่างแทง เอาแล้วต่างคนต่างโยก เอา
ได้ได้ตาได้ได้ได้ยกนี้ได้ได้
เอาละ1,800หรือเปล่า1,800ไปหรือเปล่า
หมดแล้วตาหมดแล้วตาเขาหมดแล้ว
ทั้งคู่ทั้งคู่ทั้งคู่
เขาหมดแล้วเอาเลย เออเยี่ยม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 
เพชรเยอะแยะสนุกนะอย่าว่ากัน
เยี่ยมเยี่ยม
เอา โอ้ย
ฟังฟังฟัง
ได้ยกขาสูง เอาอย่าไม่เจ็บมากนะ แม่ขวาซ้ายยังไงนี่ทำอะไรไม่ได้
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมสมองเยี่ยม
เกี่ยวขาลูกนี้
เลือกเลยตาเลือกเลยสมองเราได้แล้วสมองได้
ขวาลงตัวต่อยขวาด้วย
สมองได้สมองได้
เอาสามต่อ
นั่นละตานั่นละ
แอกก้าขยับ
นั่นละ
เจ้าจะบอกเพชรขวาแล้วโอ้
นั่นละ
ย
โอ้ยเยี่ยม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 
เร็ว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  เอาเลยได้แฮกอะ
นั่นละ เอาไปต่อเอาไปต่อต่อเลยต่อเลย
เอาเลย
เยี่ยมเยี่ยม เลือกเอา เลือกเอาเลือกเอา เออ นั่นละ
ตบมือหน่อยครับตบมือหน่อย โอ้โหให้คุณนำเลยครับ
สุดท้ายละตาสุดท้ายละ
อ้าว นี่ระฆังยังไม่ดังนี่อาวุธยกที่ห้าต้องออกลูก เอาแล้วทีมงานสั่งแล้วทีมงานสั่งแล้ว
นั่นละตานั่นละตา นั่นละตานั่นละ
เอา
ซอก
เอาแล้ว
ซอกมีอาวุธ
เอาแล้วทีมงาน
ซอกมีอาวุธเลือกเลือก เลือก เลือก โอ้ เลือกเลยเลือกเลย โอ้ย
เอาละ ระฆังยังไม่ดังนี่จะบอกเพชร ตีอะไร อยากออกมา
เลือกขึ้นขึ้น
แม่สมผู้นำจริงๆ
เดี๋ยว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 เยี่ยมเยี่ยม อัดไป ไม่หนีไม่หนีไม่หนีเยี่ยมเยี่ยม นั่นละ นั่นละ
ไอ้กอง
ไม่หนีไม่หนี
ของยกสุดท้ายลูก
โอเคเลยโอเคเลยเออเออเออ ได้ได้
ได้เอาขอโทษขอโทษกันลูก
โอเคครับโอเคโอเค
แหม ขอเชิญครับ คุณกนวันครับเตปรกุล
บอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วบนหนีได้บนหนีได้
ผู้จัดการบริษัทอีสุวัวจำกัดครับข้อแข่งขันครับ ข้อจำกัดก็ลูก เอาพี่มาน